อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Halal market นะครับรายการที่แนะนำธุรกิจและสินค้าดีๆนะครับทางสถานี MMA Channel สื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทย แน่นอนครับ ทุกๆวีคทุกๆเทปทุกๆไลฟ์นะครับผมก็จะแนะนำกับธุรกิจบริการที่ชื่อว่า Smile Express นะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีผู้สนใจนะฮะใช้ระบบ Smile Express เป็นจำนวนมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าระบบ Smile Express ของเรานั้นนะครับเราไม่เก็บค่าแฟรนไชส์เราไม่เก็บส่วนต่าง กับผู้ที่ใช้ระบบนะครับ เราไม่มีรายเดือนใดๆทั้งสิ้นครับ คือท่านเอาระบบเราไปใช้นะครับสิ่งที่ท่านได้คือการลดค่าใช้จ่ายนะครับในการขนส่งกว่า 50% นะฮะเมื่อท่านนำสินค้าไปฝากส่งที่ไปรษณีย์ไทยทุกสาขานะครับ นี่คือคำยืนยันนะครับจากบริษัทบาดินาฟาร์มมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับเจ้าของระบบ Smile Express นะฮะก็ หลายๆที่นะครับวันนี้อยากแนะนำนะครับผู้ที่นำระบบ Smile Express ไปใช้แล้วยังเปิดหน้าร้านด้วยนะครับผมจะแนะนำ ไปที ละสถานที่นะครับ สถานที่แรกนะครับที่ผมอยากแนะนำก็คือที่หมู่บ้านอมรทรัพย์ ถ้าท่านไปถนนอยู่วิทยานะครับอยู่ซอย18เข้าไปเลยครับเขาเรียกว่าซอยกลาง ตรงนั้นจะเป็นสำนักงานนะครับเรียกเป็นออฟฟิศสำนักงานใหญ่ของเรานะครับซึ่งมันก็ไม่ใหญ่นะครับเป็นออฟฟิศเล็กๆนั่นแหละ นะครับคือท่านอยากจะไปใช้บริการ นะครับหรืออยากจะไปดูระบบ Smile Express นะครับจะไปเรียนรู้นะครับก็เข้าไปดูได้เลยนะครับแต่ถ้าจะไปเรียนรู้เนี่ยขออนุญาตโทรล่วงหน้าจองก่อนนะครับถ้าไปดูเฉยๆไม่เป็นไรเข้าไปได้เลยนะครับ เราเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะฮะ แต่ถ้าจะเข้าไปเรียนรู้นะครับขออนุญาตโทรจองล่วงหน้าอย่างน้อย 2-3 วันนะครับเพราะว่ามีคนเข้าไปอยู่เป็นประจำนะฮะแล้วก็สืบเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะครับเราก็ไม่อยากจะให้การเข้าไปแออัดยัดเยียดนะครับ เราก็ต้องวางคิวไว้ให้นะครับโทรมานะครับที่เบอร์ 062-346-3555 ย้ำนะครับที่เบอร์ 062-346-3555 ท่านจะกด1กด2กด3ได้หมดครับนะฮะนัดหมายได้นะครับแต่ให้ดีก็กด1นะครับถ้าไม่มีใครรับก็กด2ไม่มีใครรับอีกก็กด3ไม่มีใครรับอีกก็หมดแล้วครับมีแค่1 2 3 นะครับก็เข้าไปดูนะครับนี่ก็เป็นถือเป็นโอกาสนะครับนี่ก็เป็นสาขาแรกที่อยากแนะนำนะครับอยู่ที่ หมู่บ้านอมรทรัพย์ซอยกลางนะครับ ถนนอยู่วิทยาซอย18อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำก็คือสถานตรวจสภาพรถยนต์นะครับ DCP บริหารงานโดยนะครับนายกสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทย ท่านวิระซอเซนเนี่ยแหละครับเป็นผู้บริหารงานอยู่ ท่านก็เห็นนะฮะเขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์นั่นแหละครับเห็นว่านะครับท่านเองก็ส่งเอกสารอยู่เป็นประจำนะฮะคือต้องใช้ไปรษณีย์อยู่แล้วก็เอาระบบ Smart Post เนี่ยนะครับเพื่อไปลดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายยังไม่พอนะครับยังเอาระบบเนี่ย เปิดให้บริการครับแบบผู้ที่นะครับมาต่อทะเบียนอะไรอยู่อย่างนี้อยากไปส่งของด้วยก็ยินดีนะครับที่นี่เขาก็มีระบบด้วย นะฮะจะมี ป้าย standee นะครับอยู่ด้านหน้านะครับมิสเตอร์สมายก็ดูนะฮะ DCP นะครับอยู่ขนส่ง4หนองจอก ใกล้ๆกันนะฮะอยู่ใกล้ๆถ้าไปถนนสุวินทวงศ์เนี่ยอยู่ซ้ายมือ เข้าไป นะครับ เรียกถนนลำต้อยติ่งนะฮะวิ่งเข้าไปอยู่ซ้ายมือก่อนถึงเขตพื้นที่4อยู่ซ้ายมือนะครับ นะฮะคือจะเป็นสถานตรวจสภาพรถที่เปิดมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่ไว้วางใจสำหรับผู้ที่ใช้บริการนะครับ นะฮะก็ไปดูได้นะครับนะฮะใช้บริการได้นี่คือสถานที่ที่2นะครับสถานที่ที่3นะครับอยากเรียบเรียงเลยคือร้าน A&N นกอยู่ตรงเลียบวารีถนนคู่ขวา แถวเลียบวารี45แถวๆนั้นนะครับวิ่งเข้าไป นะครับอยู่คู่ขวา ถ้าไปทางมินบุรีเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือ นะครับตรงสะพานลอย A&N นกเขาก็ใช้ระบบ Smart Post ของเรา ใช้บริการได้นะครับนี่ก็อยู่ในละแวกของหนองจอกละ นะครับเดี๋ยวผมก็จะเลยไปที่มินบุรี นะฮะ มินบุรีเนี่ยก็จะมีตรง การเคหะมินบุรีนะฮะอยู่ตรงแถวๆละแวกบิ๊กซีมินบุรีก็จะมีอีก ตรงนั้นนะครับ นะก็ใช้ระบบเราอยู่ นะฮะ หรือกรุงเทพตรงไหนดีอีกล่ะ แถวถนนหทัยราษฎร์ อยู่2สาขานะครับประมาณ2สาขาเลยบางทีเขาไม่ได้ติดป้าย Smart Post นะครับแต่ก็ใช้ระบบเราด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีคุณส้มนะครับก็อยู่แถวถนนหทัยราษฎร์นั่นแหละนะฮะก็มีแต่ตรงเนี้ยมีป้ายธงญี่ปุ่น Smart Post ของเราก็ไปดูเอานะครับหมูหลายที่มากนะฮะ ก็จะไปแถวสมุทรปราการหน่อยนะครับใกล้ๆเราเนี่ยแหละครับแถวอำเภอบางพลี เป็นร้านซักอบรีดเห็นไหมฮะยังมีระบบ Smile Post เลยบางในนะครับบริหารดูนะงานอยู่นะครับคือท่านอยากฟังผมแล้วเนี่ยนะครับอยากติดต่อมานะฮะ 0623463555 เดี๋ยวจะบอกให้อยู่ตรงไหนบอกพิกัดไปนะครับ มีสมุทรปราการอยู่ตรงไหนบอกมาได้เลยนะครับ อยากรู้บอกมาได้เลยนะครับสมุทรปราการเสร็จนะครับแล้วก็จะพาไปที่นครปฐมนครปฐมนี่อยู่แถวแถวพระปฐมเจดีย์อำเภอเมือง นะครับอยู่หลังบิ๊กซี บิ๊กซีนครปฐมนะฮะ ทางเข้านครปฐมเจดีย์นะครับ อยู่ริมถนนเลยนะครับบริหารงานโดยคุณเจต อยู่ในร้านสวัสดีมาร์เก็ตฟู้ด ใครจะเปิดแฟรนไชส์ต่างๆนานาก็ไปถามก็ได้นะครับก็มีสินค้าอร่อยหลากหลายเลยทำเป็นแฟรนไชส์ด้วยแล้วก็ใช้ระบบ Smile Post นะครับในการส่งสินค้าโอท็อปไปทั่วประเทศครับ นะฮะแล้วเร็วๆนี้เนี่ยคุณเจตเขาก็จะเปิดแถวจังหวัดตากอีก อำเภอพบพระ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อีกหลายๆที่เลยอ้าวหลายๆที่ไหนอีกอ้าวที่รามคำแหงซอย53ครับอยู่กลางซอย นะฮะ บริหารงานโดยนะครับ IQ Center เป็นสถาบันติวเตอร์นะครับนะฮะเขาก็ บริหารงานสมัยโพสอยู่รามคำแหงซอย53ไปดูกันได้นะครับใช้บริการได้ ก็โปรโมทกันอย่างนี้นะครับข้างหน้า จะมีป้าย เป็นน้องผู้หญิงนะครับนะฮะเป็นป้าย เป็นนางแบบเรานะครับใส่ฮิญาบโอ้โหสวยเลยทีเดียวนะฮะก็ไปใช้บริการนะครับอยู่ซอย53แล้วก็ ไปจันทบุรีต่อนะครับที่อำเภอแหลมสิงห์นะครับจังหวัดจันทบุรีนี้ก็บริหารงานโดยคุณนันทภพดวงตาผาหรือคุณกอบผาแหล่งนะครับให้น้องเฟิร์สลูกชายบริหาร นอกจากจะเป็นอำเภอแหลมสิงห์แล้วเดี๋ยวจะย้ายเป็นเปิดที่อำเภอขลุงนะครับหลายๆอำเภอเลยนะฮะที่จันทบุรีนั่นแหละครับ นะฮะ แล้วก็ภาคอีสานนะครับตอนนี้ที่อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา บริหารงานโดยคุณชาญนะครับวันก่อนก็ผมก็รีวิวให้ดูส่งผ้าพันคอมาให้ คือพูดง่ายๆนะครับใครเปิดหน้าร้านสมัยโพสเนี่ยนะครับนอกจาก ท่านจะขายของตัวเอง ท่านก็มีรายได้จากการ ผู้อื่นนำสินค้ามาฝากส่งด้วย ท่านขายของตัวเองได้ราคาถูกแล้วนะครับอันนี้ผมแนะนำนี่เป็นโมเดลใหม่ๆเลยนะครับท่านก็มีของมาขายแหละนะครับ แล้วก็ เปิดหน้าร้านด้วยที่อำเภอศรีดา แล้วก็อีกขยับเข้าไปนะอีสานอีกก็ที่หนองคายนะครับแล้วก็อุดรธานี โอ้เยอะมากครับ นะฮะเยอะมากนะฮะเดี๋ยวก็จะมีที่ราชบุรีนะครับ นะสิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือน มิถุนา ต้นเดือนมิถุนา นะต้นเดือนมิถุนาเนี่ยนัดคุยกันนะครับ ก็ที่ราชบุรีนะฮะอำเภอเมืองนะครับแล้วก็จะไปต่อที่สมุทรสาครนะฮะแล้วก็ไปต่อที่อำเภอชัยบาดาลนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับเดี๋ยวก็จะมีเปิด นะครับแล้วก็ทางใต้ที่คุยกันไว้นะครับมีหาดใหญ่ นะฮะแล้วก็ขึ้นเหนือสุดเลยจังหวัดตาก นะฮะโอ้โหมีทุกที่นะครับ เริ่มเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ กรุงเทพเนี่ยก็เริ่มหลายๆที่แล้วนะครับเริ่มกระจายไปหลายๆที่ นะฮะเดี๋ยวไลน์หน้านะครับผมจะมาบอกว่า ผู้ที่เปิด Smile Post นอกจากนะครับขายของตัวเอง นะครับ ลูกค้า walk in เข้ามาใช้บริการ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจไก่ ธุรกิจแปรรูปเดี๋ยวเทปหน้าไลฟ์หน้านะครับติดตามที่สถานี MMA Channel เวลาเนี่ยเดียวกันเนี้ยนะครับเย็นๆอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยก็เปิดมาทางเพจ MMA Channel นะ เขาจะจ่าหน้าว่า Halal Market นะครับจะมีรายการการกุศลบ้างอะไรบ้างที่ผมไปทำที่ จังหวัดศรีชัง เกาะสีชังนะครับจังหวัดชลบุรี นะครับ ผมไม่แน่ผมจะเปิดสมัยโพสต์บนเกาะด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวทุกสาวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอ่ะไลน์นี้นะครับก็พอสมควรนะครับประมาณ10นาทีกลมๆนะครับ ก็ผมเชื่อว่าทุกท่านได้ประโยชน์กับคลิปผมนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะหวังอย่างนี้นะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์และพบเจอกันใหม่ครับ